โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปป้าหน้าหมีกันนะครับทุกคน โอเคครับผมวันนี้นะครับผมมาในทุน 1,000 บาทนะครับผม 1,000 บาทถ้วนเลย มาดูกันนะครับว่ารอบนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะฮะ ไปได้ถึงเท่าไหร่นะครับผม โอเคครับผมตอนนี้มาอยู่ที่เขาไพ่3 2 1นะครับผมจะแทงไปที่น้ำเงินนะ ผมคิดว่าผมจะเปิดหัวไปที่น้ำเงินนะครับ มาดูกันครับผม โอเค โอ้หน้าแปดหน้าเขายังสวย อ้าว เราป๊อกแปดว่ะ เปิดมาสวยงามครับผม
This my fashion คนน้อยเหน็บกางเกง อย่าหาเรื่องผมเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลง
เปิดสวยครับ
This my fashion สัมปทาในกางเกง ให้กูไปส่งไหมวัดข้างหน้าเขาเผาเมมโอเค let's go everybody ด่าเลยไอ้สัตว์กูด่าเลย
ไม้แรกนะ ไม้แรกมาเปิดดีเลยนะครับผม โอเค มาครับ ไม้ที่สองนะ ไม้ที่สองผมคิดว่าผมจะไปแดงนะครับทุกคน ผมคิดว่าเขาจะไปเขาไพ่ปิงปองนะครับ เป็นตามเขาไพ่หลักเลยนะครับผม ตัวนี้ค่อนข้างมั่นใจนะยัดไปก่อน 1,000 บาทนะครับ มา ขอดูดิ อ่าฮะคู่สี่เปิดมาสวยๆลูก โอ้โหเหลือศูนย์ขอร้อง หนึ่งแต้มครับ โอ้โห โอเค
This my fashion คนน้อยเหน็บกางเกงอย่าหาเรื่องผมเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลง
เปิดสวยครับสองไม้ติดแล้วนะทุกคน
<laughs> This my fashion สัมปทาในกางเกงให้กูไปส่งไหมวัดข้างหน้าเขาเผาเมมโอเค let's go everybody ด่าเลยไอ้สัตว์กูด่าเลยบัทนมึงบานใดแนมหนัก
ทุน 1,000 นะตอนนี้ได้กำไรไปแล้วนะครับ หนึ่งเท่านะทุกคน
บอกกูเปิด
โอเคครับ ผมคิดว่าผมจะไปแดงนะทุกคน คิดว่าจะไปแดงนะผมคิดว่าปิงปองไม่ยาวนะทุกคน โอเค สวยๆลูก โอ้โหหน้าแปดขอร้อง เอ้ย มันบอดว่ะ มีโอกาส เปิดมา อ้าว แบบนี้ก็
This my fashion คนน้อยเหน็บกางเกง อย่าหาเรื่องผมเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลง
โอเคครับตอนนี้กำไรสามเท่าแล้วทุกคน
<laughs> This my fashion สัมปทาในกางเกง ให้กูไปส่งไหมวัดข้างหน้าเขาเผาเมมโอเค let's go everybody ด่าเลยไอ้สัตว์กูด่าเลย
จาก 1,000นะครับเป็น 3,000 บาทแล้วนะครับผม
บัทนมึงบานใดแนมหนัก บอกกูเปิดเลยบอกห้ามีไทยบัณฑิตมึง
คลิปนี้นะฮะเอาเท่าไหร่ดีครับผม เอาเท่าไหร่ดีจริงๆก็ เลิกได้ก็เลิกนะฮะ <laughs> เอาเศษไปแทงก่อนนะครับผม100 บาทนะ ใช้เศษให้หมดหมดไปนะครับ แทงน้อยก็ลุ้นได้นะทุกคน ขอดูหน่อยครับ เขาหน้าผีนะครับโอ้โหหกแต้ม เปิดมาขอสักแต้มก็ยังโอ้โห ดีนะฮะที่เรายังแทงแบบ100เดียวนะทุกคน <laughs> 100ก็เสียวได้นะครับ โอ้โหเปลี่ยนไพ่หมดซะงั้น ไพ่หมดนะไพ่หมดแบบนี้นะฮะอ่านเขาไพ่รอเลยนะครับผม รูปแบบแบบนี้นะฮะ2ตัด1มันจะเป็น2ตัด1หรือเปล่าไม่นะฮะผมคิดว่าผมจะเป็น2-2มาเลยนะครับไม้ต่อไปนะทุกคนผมจะแทงเป็นสีน้ำเงินนะครับทุกคน ไม้ต่อไปผมจะแทงเป็นสีน้ำเงินนะ หรือว่าจะเป็น2ตัด1ดีวะ ผมคิดว่าผมจะแทงไปน้ำเงินนี่แหละ ยัดไปที่น้ำเงินเลยนะครับ คลิปนี้เราจะปั้นให้ถึงสักเท่าไหร่ดีทุกคนถ้ามันปั้นง่ายนะผมจะเอาให้ถึง10,000นะครับ แต่ถ้า เขา ปั้นไม่ได้สักทีผมจะเอาจบอยู่แค่5,000นะครับ มาดูกันครับคลิปนี้จะยาวแค่ไหนนะ <coughs> แต่ผมคิดว่าผมปั้นได้นะ10,000นะ ทุน1,000เนี่ย ค่อนข้างยากครับแต่วันนี้นะฮะมากับดวงนะครับผม ไม้ใหญ่เข้าตลอดเลยนะครับ หลุดแค่ไม้เล็กนะครับผม ระหว่างนี้นะครับระหว่างที่อาหมวยเขาเปลี่ยนไพ่นะ เขาเปลี่ยนตลับใหม่นะครับ ฝากทุกคนนะครับกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับผม ช่องโอป้าหน้าหมีนะครับเป็นช่องใหม่นะครับทุกคน รบกวนนะคนละไม้คนละมือเลยนะครับผม <coughs> รีบเปลี่ยนดี สักทีนะฮะ รอลุ้นนะตอนนี้อ่านเขาไพ่รอเลยนะ แล้วผมจะ จะเอายังไงกับมันดีตอนนี้ หรือว่ายัดไปเลยสัก3,000นวล มาแล้วมาแล้วโอเค มาแล้วนะครับ สักทีดิ <laughs> สักทีดิ <coughs> มาครับอ๋อเขาเริ่มไพ่เขาเริ่มใหม่หมดเลยนี่หว่า เขาเริ่มใหม่หมดเลยนะฮะโอเค มาอยากแทงไม่ไหวแล้วนะตอนนี้ น้ำเงินนะ น้ำเงินต้องเข้านะครับ มา น้ำเงินสักเท่าไหร่ดีทุกคน น้ำเงินสักเท่าไหร่ดีครับ <laughs> ยัดไปเลยนะครับผม คิดว่ายัดไปเลยนะ 3,000 นะ รอนานนะ เข้าก็เข้านะ ไม่เข้าก็จบกันนะครับ เติมใหม่นะ ถ้าไม่เข้า โอ้โห หน้า6 ขอซื้อโอ้โห 0แต้ม เอ้ย เอ้ย โอ้โห ดีนะผมแทงไม่ทันนะทุกคน เฮ้ย เมื่อกี้ผมกดลงเงินไม่ทันว่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ผมกดลงเงินไม่ทันทุกคน โอ้โห เกือบนะ เกือบนะครับ เกือบหมดตัวนะทุกคน โอ้โห เสียววาบเลยนะครับผม มา ตามไปทางแดงดีกว่านะทุกคน ไอ้เหี้ย เกือบนะน้ำเงินเมื่อกี้นะ ขอตามเขาไว้นะฮะ วางไปก่อน 2,000 นะครับ เผื่อไม่เข้านะฮะ เริ่มใหม่ สวยๆดิ เฮ้ย หน้าสวยว่ะ เอ้า ขอป๊อกมาดิ ไอ้เหี้ย
This my fashion คนน้อยเหน็บกางเกง อย่าหาเรื่องผมเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลง
โอ้โห ไอ้แดงแม่งโหดว่ะ
<laughs> This my fashion สมปต้าในกางเกงให้กูไปส่งไหมวันข้างหน้าเขาเผาเมมโอเค
แบงเกอร์โหดว่ะทุกคน มันจะยาวปะวะ มันจะยาวปะวะทุกคน เขาไพ่มังกรมาปะเนี่ย ผมจะยัดไปที่มังกรนะฮะ จะต่อไปนะครับ ผมคิดว่าเขาเข้ามังกรนะ รูปแบบประมาณนี้นะทุกคน แต่ว่าผมขอแทงให้มันแบบครบ 5,000 นะ แบบว่าจะเอายอดให้ถึง 5,000 นะครับ มา คิดว่าเขาจะไปอยู่นะ 5,000 นะ ไอ้แดงมังกรต้องมาดิวะ เกมนี้ โอ้โห ผี2คนเลย แต้มหนึ่ง สวยๆดิ 9 นะครับ โอ้โห
This my fashion คนน้อยเหน็บกางเกง
สวยครับ
อย่าหาเรื่องผมเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลง
เฮ้ย น่าจะยัดเนาะเมื่อกี้
<laughs> This my fashion สมปต้าในกางเกง ให้กูไปส่งไหมวันข้างหน้าเขาเผาเมมโอเค
จะได้ถึงหมื่นสักทีนะฮะทุกคน
let's go everybody.
จะได้ถึงหมื่นสักทีนะฮะผม ผมจะตามไปที่แดงต่อไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆทุกคนมันไม่ถึง 5,000 นะผมก็เลยคิดอยู่ว่า เอ๊ะ จะเอาแค่นี้หรือเปล่านะอะไรเงี้ย ขาด5บาทนะทุกคน มา โอ้โห 9 หน้ามึงสวยจังวะ เฮ้ย 7 เอาเสมอนะครับทุกคน โอ้โห เสมอนะครับ อะไรครับเนี่ย เล่นยากว่ะ มันเสมอมาอย่างเงี้ย ผมชอบเสมอตัดนะทุกคน ไม้หน้านะ ไม้นี้นะครับผมคิดว่าจะเป็นสีน้ำเงินนะ ผมชอบเข้าไพ่เสมอตัดนะ มาลองดูครับ ลองดูกันนะฮะแต่ว่า ยอดนี้ผมจะยัดไปเลยนะครับหมดเนื้อหมดตัวกันเลยทีเดียวนะครับมา ไม้เทครับทุกคน ชอบมากนะครับเสมอตัด ขอสวยๆเลย มา เอ้ยหน้าเจ็ดสวย เอามันบอดวะ เฮ้ยอะไรอะแต้มอะไรอะ7 แต้มนะครับโอ้โห ไอ้เหี้ย นิดเดียวนะครับแต่ว่าโอ้โหไม่เสียก็ดีแล้วนะครับผม โอ้โหหลอนจัดเลยแม่งเสมอสองเอาไงดีวะ เสมอสองแบบนี้นะ ผมคิดว่าผมอยากจะพักก่อนนะ ขอพักก่อนนะครับ พักก่อนนะฮะ รอดูเขาดีกว่านะครับ ไม่ไหวว่ะ ถ้าเสมอตัด เสมอตัดมันต้องตัวเดียวอ่ะอันนี้มันเสมอสองอ่ะ ขออยู่รอดูแบบเงียบๆนะครับ หน้าแปดหรอ0 แต้ม7 แต้ม โอ้โหเขาไพ่มังกรมาว่ะเฮียทุกคน โอ้เสียดายว่ะ เสียดายมากเลยนะทุกคนโอ้โห เอาไงดีตามไปที่แดงต่อเลยไหม ตามไปที่แดงต่อเลยไหมครับแบบนี้ ผมขอตามไปที่แดงต่อเลยนะครับผม มา มาครับมา โอเค let's go โอเค let's go โอเค let's go
This my fashion คนน้อยเหน็บกางเกงอย่าหาเรื่องผมเป็นกะหรี่ไม่ใช่นักเลง
โอ้โหทุกคน จะหมื่นแล้วนะครับผมโอเค
This my fashion ซัมปาต้าในกางเกงให้กูไปส่งไหมวันข้างหน้าเขาเผาเมมโอเค let's go everybody ด่าเลยไอ้สัตว์กูด่าเลย
ข่าว 360นะทุกคน โย ด่าเลย กูด่าเลย
บัทนมึงบานใดแนมหนักบอกกูเปิดเลยบักห้ามีไทยประดิษฐ์มึงกาอยู่บอกเอาตีมึงยิงเลยไพ่ยังมีปัญหาเข้ามาทีหลังกูได้เบิดเลยมึงเปียตีนมาแต่ใส่
แนมด่ากูบอกกูเปิดเลย โอ้โหมาว่ะทุกคนมาว่ะมาว่ะ
Don't play with me you what the fuck ที่มากคักแคนนอของ
มา ว่ะ อ่า
ICU ถ่ายอยู่เด้อครับ
โอเคครับ มันไปหน่อยนะลืมดูเขาไพ่นะ ยัดไปก่อนเลยครับ <laughs> แทงไปก่อนนะฮะให้มันครบนะฮะให้มันถึง10,000นะทุกคน ถึง10,000นะผมจะจบคลิปเลยนะครับ ถึงหนึ่ง มีอีกปะมังกรปะมังกรยาวไหมขอยาวๆ8 9ก็ได้อื้อหือ6นะฮะไม่ถึงนะครับ ไม่ถึงนะครับทุกคนโอ้โหแต้มเดียวเองนะ ตัดมาแบบนี้แล้วนะผมคิดว่าจะเป็นน้ำเงินนะ มันคงไม่ตัวเดียวนะครับ รูปแบบเขาไพ่คิดว่าจะเข้าเป็นน้ำเงินนะ เขาไพ่แบบนี้นะครับ ค่อนข้างชัวร์นะครับ 50-50 <laughs> ชัวร์อะไรก่อน 50-50 ขอร้อง โอเคครับผมจะยัดไปที่ 1,000 บาทนะครับผมเพราะว่านะมันจะได้ถึง 10,000 นะครับถ้าไม้นี้ไม่เข้านะ ผมก็จะยัดอีกไม้หนึ่งเป็น 2,000 นะทุกคน อุ้ยหน้าเก้าหน้าสวยนะ อ้าว หน้าดีหมีหนองนะทุกคนโอ้โหไอ้เหี้ย ขอร้อง จะถึงปะเนี่ย 10,000 เนี่ย จะถึงหมื่นปะเนี่ย เอ้ทุกคน ไม้สุดท้ายนะ ไม้สุดท้ายนะ ไม่เข้าผมพอนะทุกคน ขอยัดไปเลยนะครับ 2,000 นะครับ 2,100 บาทนะครับผม ขอยัดไป 2,100 นะถ้ามันเข้านะถ้ามันเข้านะครับ มันจะเป็น 10,000 พอดีนะ โอเค <coughs> โอเคมาครับ โอ้โห มันต้องอย่างนี้ครับผม
This my fashion คนน้อยเหน็บกางเกง อย่าหาเรื่องผมเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลง
อ่ะฮะ
<laughs> This my fashion สมปตาในกางเกง
สวยครับผม
ให้กูไปส่งไหมวันข้างหน้าเขาเผาเมมโอเค
เอ้ย
let's go everybody ได้เลย
เข้าว่ะทำไมมันเข้าจังวะ โอ้โหผมก็ ไม่อยากหยุดนะทุกคน ผมอยากเล่นต่อนะ จะทำให้ดูนะครับว่าทุน 1,000 บาทมันจะไปได้ไกลสักเท่าไหร่นะครับโอ้โหเข้ามือมากเลยวันนี้ทุกคน โอเคนะครับแต่ว่าผมขอจบคลิปตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับเป็นเดี๋ยวผมจะเอามาเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับเป็น EP 2นะครับผมขอคัดเป็น EP นะครับ คลิปนี้นะฮะทุน 1,000 บาทผมจะทำ2 EP นะทุกคนยังไงฝากทุกคนกดติดตามไว้ด้วยนะครับไปตามต่อ EP 2กับผมได้นะครับผม